โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคก หนองนา พัฒนาชุมชน จังหวัดมุกดาหาร กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย สนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร ดำเนินการขับเคลื่อน ในพื้นที่ 7 อำเภอ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2564 ถึงปัจจุบัน และนี่คือหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการที่มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น สามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณิดากุลสุดอยู่หมู่2บ้านว่านน้อยตำบลว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ปีพ.ศ. 2564 พื้นที่1ไร่ เมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่ปลูกข้าวค่ะ มันไม่ค่อยงาม มันแล้งฝนก็ไม่ค่อยตกตามฤดูกาล ก็เลยเขามีโครงการโคกหนองนา ก็เลยเข้าร่วมโครงการกับเขาเข้าไปอบรม4 คืน 5 วันค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอาชีพชายแดนค่ะ สอนเรื่องการปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาทำปุ๋ยหมักห่มฟางทำแซนด์วิชเลี้ยงปลา
ผมชื่อวิสิตน้อยวิเศษนะครับเป็นพ่อบ้านพื้นที่ที่นี่มันเป็นพื้นนาครับ พื้นนาแต่ว่ามันเป็นดินที่แห้งแล้งมันเป็นดินคล้ายๆกับดิน ถ้าบ้านเราเขาเรียกดินดาบพอดีมีโครงการนี้เข้ามาเป็นโอกาสดีที่ผมได้เข้าร่วมกับโครงการโคกหนองนานะครับมีหนองมีโคกแล้วก็มีนาเพราะฉะนั้นช่วงนี้รู้สึกทุกอย่างจะดีขึ้นหมดนะครับตั้งแต่มีโคกหนองนาเนี่ยก็เริ่มผลิตผลผลิตออกมาได้แล้วก็ได้กินอย่างดีนะครับเหมือนครัวนี้เราจะมีอะไรบ้างมีข้าวมีผักมีปลาผักสวนครัวรั้วกินได้มันอยู่ในครัวทั้งหมดเวลาที่เราจะต้มยำสักหม้อหนึ่งแล้วเราไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับอยู่ที่นี่หมดแล้วก็ต้นไม้ต่างๆที่ ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ผักสวนครัวรั้วกินได้มายัน มะม่วงพืชยืนต้นเนี่ยก็ปลูกเสริมกันขึ้นมา โคกหนองนานี่นะถ้าพูดถึงว่า ใครไม่ได้สัมผัสใครไม่ได้นั้นเราก็จะไม่รู้นะครับอันนี้เหมือนกับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของผมอย่างดีเพราะผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปตลาดเพราะไก่ผมมีปลาผมมีวัวผมมีทุกอย่างของผมพร้อมหมดอ่ะ อยากกินหมูเห็ดเป็ดไก่ อยากกินปลากระโลที่นี่ เป็ดไก่กุ้งอยู่ในบ่อนะครับมีหมด
มีการปลูกพืชใช้สอย ทั้งระยะสั้น ระยะยาว การเลี้ยงและเพาะขยาย พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์
มีกระชายมีกระเกียวมีน้อยหนามีมะขามมี มะม่วงมะพร้าวนะครับทุกอย่างรู้สึกว่าจะมีครบหมดนะครับส่วนผลผลิตที่ได้นะครับก็ส่วนมากก็แบ่งปันเพราะว่าผมไม่เน้นการขายเน้นเรื่องพออยู่พอกินถ้าพูดถึงว่ามีคนเขามาซื้อก็เป็นบางครั้งก็ขายเขาไปบ้างเพราะเขาอยากได้
ภายหลังดำเนินการ มีภาคีเครือข่ายการพัฒนาต่างๆ เข้ามาสนับสนุน แลกเปลี่ยน ทั้งองค์ความรู้พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ จุดเด่นของโคก หนองนา พัฒนาชุมชน แห่งนี้คือการจัดการน้ำ การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเกื้อกูลใช้ทรัพยากรในพื้นที่เป็นปัจจัยการผลิตเพื่อลดต้นทุน
มันเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาตินะครับ
ใส่นาบ้าง
ปุ๋ยธรรมชาติใส่นาบ้างใส่ พวกต้นไม้
แล้วก็ขายค่ะ
ที่โคกหนองนาแล้วก็
ก็
บางทีมันมากไปแล้วก็ขาย
ใครมาขอก็ให้
ถ้ามีคนมาขอเราก็ให้ไปนะครับ ทำโคกหนองนาที่จะประสบความสำเร็จนี่นะฮะ ครอบครัว
พร้อมใจกันทำ
ต้องเห็นด้วยความขยันหมั่นเพียรแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจ นะครับความตั้งใจแล้วก็วิริยะอุตสาหะทุกคนต้องมี นะครับ
ปัจจุบันสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบให้แก่ผู้สนใจศึกษา ทั้งในและนอกชุมชน เป็นแหล่งอาหาร เป็นศูนย์แบ่งปัน ทั้งพืชผล เมล็ดพันธุ์ พันธุ์สัตว์ของชุมชนด้วย
สิ่งที่พัฒนาชุมชนสิ่งที่จังหวัดให้มานะครับมันเป็นผลจริงๆนะครับที่นำสิ่งดีๆมาให้พวกเรานะครับสิ่งดีๆมาให้ชุมชนสิ่งดีมาให้ กับหมู่บ้านพอที่จะเป็นแหล่งที่จะให้คนอื่นที่เขายังไม่ได้ทำมาเรียนรู้มาดูมาเห็นว่า ทุกวันนี้อยู่ดีกินดีรู้สึกว่าดีขึ้นครับ <laughs>